สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอสราสมบัติครับผม เรื่องที่ผมจะมาแบ่งปันและก็เล่าให้พี่น้องฟังในวันนี้ก็คือพยานชีวิตของผมนะครับที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้านะครับ ก็คือ เอ่อที่เอ่อ ผมนะครับเกิดในครอบครัวคริสเตียนครับผมแล้วผมก็รู้จักพระเจ้าตั้งแต่ผมยังยังเด็กนะครับ แต่ว่า ผมก็รู้จักพระเจ้าก็จริงครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เอ่อมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าจริง ๆ เพราะว่าเออ พูดง่ายว่าผมเป็นเหมือนกับคริสตามกันนะครับไปไปโบสถ์เพราะว่าพ่อแม่พาไปอย่างนี้ครับ ก็คือชีวิตของผมก็รู้จักพระเจ้าก็จริงครับ แต่ว่าก็ยังก็ยังทำตัวเหมือนกับว่าปกติครับเหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเลย แล้วก็ชีวิตก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ ชีวิตก็ก็ยังคงแก้เหมือนเดิม ก็ ก็ชีวิตผมก็เละมาจนถึงขั้น อยู่ในขั้นที่ว่า พระเจ้าก็ได้รับการผมก็ได้รับการเรียกจากพระเจ้าครับผมได้รับการทรงเรียกให้พระเจ้า ให้ผมกลับไปหาพระเจ้าครับ ก็คือมีมีพี่ๆที่เอ่อพี่ๆที่วันโฮปครับผมเป็นโครงการหนังสือกำลังใจครับ ก็ได้มาชวนผมแล้วก็ ให้ผมที่จะเข้าร่วมโครงการชื่อว่าโครงการ Cultivate ครับแล้วก็เป็นโครงการที่จะปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ให้เป็นผู้นำในในอนาคตข้างหน้าครับ แล้วผมก็ แล้วผมก็รู้ได้ว่านี่เป็นการทรงเรียกจากพระเจ้า แล้วก็ ผมก็ได้ตอบตกลงที่จะเข้าโครงการนี้ไปครับ ระหว่างโครงการทุกอย่างก็คนอื่นก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่ว่าตัวผมนั้นก็ ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ ก็มีแต่คนในโครงการอีกห้าคนที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขาก็พากันเปิดใจหมด แต่ว่าผม ผมเข้าไปในโครงการก็จริงครับ แต่ผมไม่ได้ยังไม่ได้เปิดใจกับพระเจ้าจริงๆเอ่อผมก็เป็นคนเดียวที่ย่ำอยู่กับที่ครับผมคนอื่นเขาก็ไปกันไปกันไกลมากแล้วจนสุดท้ายผมก็ ผมก็จนมุมแล้วผมก็ยอมยอมจำนนแล้วผมก็ยอมเปิดใจให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนแปลงผมจริงๆครับ หลังจากนั้นชีวิตผมก็เรียกง่ายว่ากับ หน้ามือเป็นหลังมืออะไรผมผมก็ ได้เรียนรู้ชีวิตของผู้รับใช้ว่าเราจะรับใช้ยังไงเรา เราจะทำยังไงถึงเราจะเราถึงจะมีใจที่อยากจะรับใช้พระเจ้ามากขึ้น เราจะ เราจะรับใช้พระเจ้าได้ในงานในงานไหนบ้าง เราทำอะไรได้บ้างงานของพระเจ้า ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากโครงการ Cultivate ครับ แล้วก็อยากจะ อยากจะหนุนใจสำหรับพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆอนุชนที่มีใจที่อยากจะ มีภาระใจที่อยากจะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ตัวเอง มี เปลี่ยนแปลงชีวิตให้ตัวเองเป็นชีวิตที่พอพระทัยสำหรับพระเจ้านะครับ ก็ อยากให้ทุกคนที่จะอธิษฐานแล้วก็เปิดใจแล้วก็คุยกับพระเจ้าครับว่าเออว่าทุกคนพร้อมที่จะให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนทุกคนแล้วจริงๆหรือยังครับ แล้วก็ ขออธิษฐานเผื่อทุกคนครับพระเจ้าอวยพรครับ